มาวันนี้จะทำอะไรจะ ซื้อปลาดุกมาพี่น้องที่นี่ ปลาดุกย่างนั่นแหละนะนี่ค่ะ แกะเนื้อเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเฮ็ดหยังจะว่าลาบก็ได้หรือป่นก็ได้เนาะแต่ว่าก็บ่เชิงว่าเป็นป่นเนาะพี่น้องอ่ะ รังสรรค์ทำอะไรว่าซั่น จะเฮ็ดเป็นจั่งซี้ว่าพี่น้อง ลาบก็ได้ป่นก็ได้เอาที่มักเนาะ ใส่ในครกเลยเนาะพี่น้องยั่วๆนะ เพราะว่าเราแกะเนื้อปลาแล้ว ปลาดุกซื้อมาแล้วก็พอดีใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็ ตั้งใจว่าจะนี่แหละค่ะเฮ็ดเมนูแบบกินง่ายๆเนาะ ตำกะจั่งซี้ล่ะตำเพราะไอ้เนื้อปลามันพุยเนาะนุ่น พอแล้วพี่น้อง อย่ายั่วคักหลายโอ้ยเหนียวมากเลยว่าเราเอาไปต้มใส่น้ำอันนี้ไป เหมือนกับอุ่นเขานั่นแหละค่ะเนาะพี่น้องทำมา ตอนแรกว่าสิขั่วพริกดิบแต่บ่ค่ะย้านมันเป็นป่นก็เลยเฮ็ดเป็นคล้ายๆเป็น ลาบไปเลยก็ได้เนาะใส่พริกป่น จะ พริกบ่ค่อยเผ็ดปานใดใส่สองช้อนพี่น้อง เอาแบบรสชาติ พอดีๆเนาะนี่ค่ะตำ นะ ตำให้เขาเข้ากับพริกเล็กน้อยเนาะพี่น้อง แล้วก็น้ำปลาสักนิดนึงก่อน บ่ได้ใส่หลายเลยพี่น้องเพราะว่า เราจะมีน้ำปลาร้าจักหน่อย นะ แล้วก็ผงนัวสักนิดนะ หน่อยใส่หน่อยหลายแซ่บหลายนะคะพี่น้อง เอาที่มักเอาที่พอดีผู้ใดนั่นแหละเนาะ กินกับข้าวกับน้ำก็ บ่มีสูตรตายโตจังว่าพี่น้อง เอาที่เราชอบกินโหพี่น้องเป็นนวลอุบหุบแล้ว นะ บ่รู้เด้ออันเป็นกระตึกกระตักบ่เพราะว่าเอาเอียงอันมือถือเนาะพี่น้อง แล้วเราจะทำอะไรว่าซั่น พี่น้องเห็นบ่ นวลอุบหุบแล้ว เฮาก็ มีจั่งซี้ค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ เฮามีน้ำต้มอันที่ว่าต้มอุ่นปลาดุกใส่ลงไปเลยพี่น้อง แบบว่าบ่ให้เขา ใส่หมดเนี่ยปึ๊บเพราะว่าตวงมาแล้วก็บ่ได้ว่าตวงหรอกเป็น แบบตอนนี้เฮาสิบ่ตำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายมันติดสากว่าซั่น <laughs> ปิ๊บปิ๊วความเสียดายว่าซั่น เอาเฮ็ดอีหยังก็ต้องเสียดายเนาะพี่น้อง ธรรมดาแหละเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็ น้ำปลาร้าเหยาะสักนิดหนึ่งเด้อพี่น้องแล้วแต่ผู้มักเด้อบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้แต่ว่า ข้อยก็อยากใส่นะ พอมันเป็นรสชาติแบบโอ้ยอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ขาดบ่ได้ขาดบ่ได้ <laughs> ของแซ่บของนัว นะพี่น้อง ป๊าดคือหอมแท้บัดนี้ หอมห่วยๆ บีบบักนาวหวดจักหน่อย บ่ใส่หลายเด้อพี่น้อง เพียงเดียวพอ เฮ้ย ป๊าด แม่นหอมต่อบัดนี้พี่น้อง คนโคเรโคเรในครกนี่แหละ ป๊าด อุ๊ย อึดติดมือ เอาอันนี้โพะลงไปอีกพี่น้อง ป๊าด ปาดติโท เอาไว้ห้วยหน้าแน่ค่ะ โอ้ย ข่อยสิบ่เอาสากเหยาะเด้อพี่น้อง ข่อยสิคนโคเรโคเรแบบนี้นะ สิบ่ใส่ข้าวคั่วเด้อพี่น้อง แบบว่า จะเรียกป่นหรือเรียกลาบก็แล้วแต่เด้อ แต่ว่าข่อยก็ว่าป่นแข็มนั่นล่ะ อะ เว้าง่ายๆ เอาตามเมนูเรียกบ่ถูกพี่น้อง ที่ว่าเจ้าของมักกินนั่นแหละ เป็นปลาดุกย่างพี่น้อง เอามารังสรรค์เฮ็ดเมนูตามที่ชอบ โอ้ย พี่น้องเบิ่ง สิบ่ใส่น้ำหลายเด้อ มันสิเป็นป่นน่ะนะ ถ้ามีอัน โอ้ บอกมาหลายแต่คือแม่นหิวพี่น้อง ไปเบิ่งจัดใส่จงใส่จานไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ว่าบ่ใส่ก็อดบ่ได้เด้พี่น้อง ข้าวคั่วใส่จักหน่อยก่อน มันสิได้หอมๆ ใส่พอมันหอมนะพี่น้อง เป็นคนมักเนาะ คนพี่น้อง ซิมรสตามชอบเด้อพี่น้องเด้อ ใส่น้ำปลาจักหน่อย ว่าหั่นเนาะ นั่น นี่ล่ะพี่น้อง หอมห่วยเลยบัดนี้ ป๊าด นี่พี่น้อง ตักใส่อันนี้แล้วนะ เดี๋ยวไปจัดใส่อันนั้นเลย นี่ก็คือโรยหน้าเพิ่มอีกรอบหนึ่ง นี่แหละค่ะ เดี๋ยวไปจัดใส่ถ้วยกินข้าวกันเลยพี่น้อง มา เสร็จแล้วพี่น้องดู พูดอะ กินข้าวด้วยกัน เบิ่งผัก พูดอะ สดๆ ผักชี ผักชีลาวแหน่ ชีป้อมแหน่นะ สลัด พี่น้องเอ้ย มากินโซยนำกัน ผักกรอบๆ เด้อค่ะ จักแสงเบิ่งลายใดเนาะ หอมมากเลยพี่น้อง อันว่าสิบ่ใส่ข้าวคั่ว อดใจบ่ได้ เอาใส่ก่อนซั่น คนเคยนั่นเนาะพี่น้อง ส้มกะพี่เด้อพี่น้อง กินข้าวแล้วก็ตบท้ายเนาะ ส้มก็มี ตูดโต๊ะตูดเก้าอี้กันพี่น้องเอ้ย ผัก ข้าวอะไรอยู่ไหน อยู่นี่ มา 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 หิวแล้ว ถ้าตอนแรกว่าจะกินข้าวเหนียวพี่น้อง บัดนี้เคยเฮ็ดคลิปกินกับข้าวเหนียวโน่นนั่น กินแล้วมันทรมานเจ้าของพี่น้อง ทรมานแบบข่อยอืด โดนแล้วนะ อย่าดราม่ากันเด้อพี่น้อง โดนแล้ว บ่ค่อยได้กินข้าวเหนียวนะ พอกินแซ่บกินนัวบัดนี้พี่น้องเอ้ย แม่นมาเฮ็ดคลิปเนาะ แล้วมันจุก ขอใส่แบบบ่ต้องช้อนกลางเด้อพี่น้อง กินผู้เดียว เฮ็ดผู้เดียว กินผู้เดียว ซัดจั่งซี้โลดพุ้นน่ะ ถ้ามีข้าวเหนียวคุยเด้พี่น้อง แต่ลองแล้ว อู้ย สัวอิ่มพี่น้องเอ๋ย อันนี้เรื่องความเป็นจริงเนาะข่อยอืดข่อยจุกข่อย แนวโดนแล้วเจ้าของบ่ค่อยได้กินข้าวเหนียวเอาไม่กินเหรอทุกวันนี้ก็โดนๆกินอยู่พี่น้อง ผักพี่น้องเอ้ย ฤดูกาลนี้ ผักแบบว่าชาวบ้านเพิ่นปลูกเนาะ สมัยนี้เพิ่นก็ปลูกหลายแบบเอามือคุ้ยพี่น้อง ผักซีแบบ ซื้อมาแบบ ว่าง่ายเลย เดินตลาดนัดเมื่อวานพี่น้อง เอาใส่ตู้ไว้นั่นแหละ ที่ลงคลิปเดินตลาดนัด เนี่ยพี่น้อง ถ้าเราคิดว่า หนึ่ง ซื้อมาแล้วมันก็เฮ็ดได้หลายอย่างเนาะ ปลาดุกย่าง แซ่บ ผักก็กรอบดี คุ้ยเลยเด้อพี่น้อง ผู้ใดมีข้าวเหนียวคุ้ยเลย อ่ะ นี่มือจับตรงนี้เลยเพราะว่า ข้าวกล้อง แล้วมาซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็มา หุงปนกันพี่น้อง นั่นมันก็เลยออกเป็นสีนี้เนาะ เพราะว่าจะกินจั่งซี้เนาะ บอกตรงเลย โทษเด้อแซ่บอีหลีคันแม่นข้าวเหนียวก็คุ้ยจั่งซี้พี่น้อง แต่ของเรามันเป็นข้าวสวยข้าวเจ้าเนาะ เป็นผู้เดียวอยากให้เห็น เขาบอก สิว่าเอ้ยเอามือหยุมกินบ่กินนำดอกโอ้ยพี่น้องเอ้ยข้อยกินผู้เดียวอยู่นี่ คันมีหมู่พวกมาข้อยก็บ่เฮ็ดดอกหว่า เราก็ธรรมดาเนาะการอยู่การกินก็บ่ได้อันนั้นปานนั้นดอกพี่น้องก็กาลเทศะเราก็พอมีแต่ว่า ทำคลิปแล้วทำไมไม่ทำให้มันนั่นก็อย่าดราม่ากันเด้อพี่น้องบางครั้งเนาะก็อยากเฮ็ดให้เห็นว่า เป็นตาแซ่บดี <laughs> แซ่บพี่น้องแซ่บ ผักมันสดนำพี่น้องกรอบ ชาวบ้านปลูกมันแบบว่าปลอดสารเนาะ คือข่อยจะเฮ็ดแต่ช่วงฤดูกาลเนาะ ผักคนอีสานบ้านนอกเฮาเนี่ย เวลาเพิ่นปลูก คือเพิ่นปลูกหน้านี้เนาะพี่น้องหน้าหนาว หนึ่งสารเคมีจะบ่มีเลยแหละเพิ่นบ่ใช้กันเนาะ สองก็คือมันหลากหลายเราเลือกซื้อได้พี่น้อง แล้วถูก เอาแล้วเจ้าคือบ่ปลูกกินเองข้อยปลูกค่ะเมื่อก่อนแต่บัดนี้ ช่วงปีนี้ น้ำพี่น้องน้ำอยู่นี่บ่ค่อยสะดวก ก็เลย ก็ปลูกอยู่ค่ะบ่แม่นว่าซื้อทุกอย่างบางอย่างเราก็ปลูกอันไหนเราปลูกเพราะอั่น แก้ขัดในครัวเรือนเราเราก็ปลูกเนาะพี่น้อง พอเว้ามาพี่น้องเอ้ยผู้ใดมักอั่นมีข้าวเหนียวที่เพิ่นกินเนาะเพิ่นคุยนี่โอ๊ยพี่น้องเอ้ยว่า อื้อฮือ บอกตรงเลยพี่น้องแซ่บ ผักก็ซื้อมากรอบๆนะ ใจว่าลาบหรือป่นมันก็บ่แม่นบ่เชิงว่าเป็นป่นเนาะพี่น้องเพราะว่าหนึ่ง อั่น บ่ได้ใส่น้ำจนอันนั้นนะแต่น้ำปลาร้าเราก็ใส่แหน่หน่อยหนึ่งเนาะบ่ได้ใส่หลายนะเพราะมันออกรสชาติแบบเรามักเนาะ ก็มักไผมักมันว่าสูตรบ่ตายตัวเนาะพี่น้องอาหารการกินในครัวเรือน บอกตรงเลยแซ่บ ปรุงรสตามชอบนะพี่น้อง เพิ่นปรุงแบบใดไปปรุงกินคือเพิ่นน่ะเจ้าของกินบ่ได้มันก็สิทรมานเจ้าของ บ้านใดเรือนใด ที่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็นั่นแหละก็รู้อยู่แล้วเนาะว่า ในครัวเรือนกินรสใดมันก็ต้องจั่งซั้นล่ะพี่น้องอุ๊ยเสียดาย อื้อฮือ ผักมันสดพี่น้อง ม่วน ม่วนคุยเลย ผัก ป๊าดพี่น้องเอ้ยอยากกินจนหมดให้เห็นในคลิปเลยแต่ว่ามันยาวไปย้านเกรงใจเนาะ คือเก่า แซ่บ ถอยเก้าอี้อีก พี่น้อง บอกตรงขอบคุณ ทุกไลค์ทุกเลิฟคือเก่าพี่น้องแซ่บๆนะ ปลาดุกย่างค่ะเอามารังสรรค์เฮ็ดแบบนี้ได้เนาะพี่น้องแล้วก็ผัก ตามฤดูกาลที่เฮามีพี่น้องเอ้ยเบิ่ง นะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะทุกไลค์ทุกเลิฟเนาะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกครั้งที่เข้ามารับชมแล้วก็ ทุกคลิปทุกวิดีโอจะพยายามเนาะพี่น้องเนาะ ทำให้แบบว่า smooth แน่นิดนึงเนาะแต่เฮากับ เป็นช่องที่เพิ่งเจริญเติบโตเนาะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ นั่นแหละค่ะกำลังใจถ้าเป็นไปได้ก็อย่าข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณอีกครั้งค่ะบ๊ายบายค่ะ